สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆ มาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะคลิปนี้นะ จะมา React ใน React อีกที อะไรอะเอ ก็คือพี่หลิงกับน้องออมอะประมาณหลายวันก่อนใช่ไหมมา reaction เกี่ยวกับ photobook ของทั้งคู่เนอะที่ยังเปิด pre กันอยู่นะ จนถึงวันไหนอะจำไม่ได้ละ ใกล้แล้วมั้งนะ ก็เรียกได้ว่า reaction อันนี้ก็เรียกได้ว่าทำเอาคนทั้งในจอนอกจอฟันเหยินกันไปเป็นแถบ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา react photobook ของเรานะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราได้เปิดตัว
ใช่ค่ะ
photobook finally finish แล้ว มา
ใช่ค่ะ
ขอเสพมา
ไม่ให้ดูนะปกหรอก
อ่ะ ปกดูได้อ่ะ
แต่ทุกคนน่าจะ อ่ะ ปก
ให้ดูปกนะคะ
นี่ดูด้านหลังคาปิบาร่าคาปิบาร่าที่มีแอปเปิลอยู่บนหัว นี่
นี่ เหมือนมาก
มาดูกันนะคะ แต่ละวันเราไม่โอ้ เราหน้าเหมือนกันเหมือนกันนะ เขาบอกว่าคนอยู่ด้วยกันเยอะๆน่าจะเหมือนกันขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรามีพฤติกรรมที่คล้ายกัน
ใช่
หวานหวาน
แล้วหลิงจำได้ว่า mood and tone ดีมาก
ใช่
หลิงชอบนะ หลิงชอบเซตแรก
มันดูแบบ ธรรมชาติมากเลยอ่ะ ดูแบบ เพราะตอนถ่ายก็โดน brief มาแบบเอาเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย
โอ้
โย <laughs> นี่ feel ญี่ปุ่นบอกแบ็กมากค่ะทำไมบอกแบ็กเนี่ยหน้าเนี้ยแบบ
เฮ้ยอันนี้
อันนี้จะมีหน้าพี่พี่พี่หลิงหลิงแบบนี้
เหมือนวัยเด็กหลิงก็เป็นอย่างเงี้ย เวลานั่งหลิงก็จะนั่งท่านี้แล้วก็ เหมือนโดนบังคับถ่ายรูป
เป็นคนเรียบร้อยมากอ่ะคิดถึงตอนนั้นเนาะสมัยผมยังไม่ขาด
ถ้าถามหลิงอะหลิงชอบ mood and tone ของเซตแรก
อืม
กับเซตที่สองน่าจะอยู่ในคาเฟ่ปะ
ใช่
แต่อันนี้น่ารักแสงธรรมชาติ
ใช่ เอออันนี้ก็น่ารักเนาะ feel แบบ feel ปิกนิก
นี่มันก็จะมี
อุ๊ย
moment
รูปนี้น่ารักจังเลยอ่ะอุ๊ยเอาว่าทุกคนต้องดีใจมากแน่เลยที่แบบ ได้ไปอ่ะ สวยอ่ะ ไม่ นานๆทีแต่รู้สึกว่าตัวเองสวยเพราะปกติแต่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้สวยขนาดนั้น
หลิงชอบแอบ ไปเห็นเวลาน้องออมส่องกระจกก็จะแบบ มันก็จะมีมุมที่หลิงวินาทีที่หลุดนี่น้องออมกำลังคิดว่าตัวเองสวย มีไว้ คุยพูด
ต้องแต่งหน้าถึงจะรู้สึกว่าตัวเองสวย
เอออาจจะเห็นตอนแต่งหน้าแล้วแหละ
เมื่อวานไงที่ถ่ายละครไม่เมื่อวานถ่ายละครอยู่มองกระจกแล้วหัวเราะ
เมื่อวานก็เห็น
เฮ้ยน่ารัก อันนี้ก็น่ารัก เฮ้ยสู่ลุคที่5แล้วค่ะโอ้โหอุ้ยโอ้ ลุคนี้แหละลุคนี้แหละที่ทุกคนที่ลุคที่5นะแล้วพอมาลุคที่6ปุ๊บเป็นลุคที่ทุกคนอะตามหาฉันบอกเลยว่าเป็นลุคที่ทุกคนเห็น spoil กันแล้วแล้วก็กรี๊ดกัน
อ๋อเหรอ
แกหลอกไปปะ
หลิงจำได้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่หลิงเบื่อหน้าตัวเองมากที่สุด
ทุกคนก็เบื่อหน้ากันเองกันทั้งนั้นแหละแต่ฉันไม่เคยเบื่อหน้าเธอนะคะ
เออ เอ๊ะ
โอ้ แซว
อันไหนอู้
อันนี้แซว
อันนี้จะมี moment
เธอแอบชอบฉันปะ แบบพี่หมอแอบชอบน้องเอิญเนี่ย อะไรเหยินเนาะ
เห
เหยินฮอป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 
ยิน ชีเสิร์ฟ
อันนี้ชีเสิร์ฟ สวยมากซื้อเหอะสวยมากมาก
เฮ้ยคุณเท่นะคะคุณออมกรคุณเท่นะฮะ
ในลุคสุดท้ายจะเป็นอุ๊ยอันนี้น่ารักอ่ะจำได้ว่าชุดนี้คันมากแต่ว่า
ทำไมฉันจำชุดนี้แบบ <laughs>
จำได้ว่าชุดนี้คันมากแต่ว่าสวยมากคือแบบต้องยอมอ่ะสวยมาก พี่เหมือนแฟนกันมาก
เขาเป็นแฟนกันปะ
เออเขาเป็นแฟนกันปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หน้าคุ้นๆอ่ะมีคนบอกเธอหน้าเหมือนคนนี้แล้วฉันหน้าเหมือนคนนี้มาก
เขาเป็นแฟนกันปะ ถ้าอยากรู้ก็ต้อง ลองไปดู
นี่รูปสุดท้าย ทุกคนสามารถ pre-order photobook ของพวกเราได้ทาง Thai Ticket Major นะคะในราคา 1127 ค่ะซึ่งเป็นวันเกิดของพวกเราเองราคาเล่มนี้คือ 11 27 ค่ะเป็นวันเกิดของพวกเราผสมกันนะคะซึ่ง
อ่า
เราคิดว่าคุ้มค่าเพราะว่าเราเปลี่ยนเสื้อกันจนตัวถลอกเลยครับแล้วก็
อืม
แบบรูปข้างในก็คือสวยมากอยากให้ทุกคนได้มาลองดูกันค่ะสามารถ pre ได้แล้วนะคะ
แล้วมาเจอกันวันที่
แล้วมาเจอกันวันที่
14 กุมภานะคะ
14 กุมภาพันธ์นะคะ
อะไรอะเอนะก็เขา เดี๋ยวนี้น้องออมชอบใช้คำว่า she serve she serve คืออะไร she หรือ you หรือ I นะเรียกได้ว่าเสิร์ฟคู่คือเดี๋ยวนี้ทั้งคู่นะต้องบอกก่อนว่าทั้งชงทั้งรับทั้งรุกทั้งรับเธอรับฉันรุกเธอรุกฉันรับอะไรอะเอเมินไปหมดแล้ว สองคนนี้หลังๆก็คือพอยิ่งสนิทกันมากขึ้นนะแต่ก่อนน่ะจะเป็นแค่น้องออมใช่ไหมที่เสิร์ฟชงเสิร์ฟชงพี่หลิงก็รับนะหลังๆพี่หลิงเริ่มรุกบ้างพอรุกเข้าไปนิดนึงเฮ้ยแฟนชอบมีเสียงกรี๊ดกราดฟันเหยินก็เป็นแถวอ้าวคราวนี้ฉันชงบ้างฉันเสิร์ฟบ้างฉันทำเองได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็น moment นะคะ reaction อันนี้แหละเรียกได้ว่าเสิร์ฟกันไปแล้วที่หลายคนเวอร์มากๆเวอร์ไปเลยคือฟังแล้วแบบเฮ้ย ชีเสิร์ฟนะคะน้องออมยังต้องพูดเองเลยอะนะคำถามแรกที่น้องออมถามพี่หลิงคือ เธอแอบชอบฉันปะ นั่นแหละที่มาของฟันเหยินของที่มาของพี่หลิงฟันเหยินคือแบบเอ๊บ นะคะก็ไม่รู้ไม่มีคำตอบ มาดอกที่สองพี่หลิงเสิร์ฟบ้าง เขาเป็นแฟนกันปะเขาในที่นี้หมายถึงว่าคนที่อยู่ในหนังสืออะแล้วอย่างนี้ต้องถามกลับต้องถามพี่หลิงน้องออมกลับว่าคนที่ในหนังสืออะ เป็น หมอฟ้าลดา กับ น้องเอิญหรือว่าเป็นพี่ตะวันกับน้องไอราหรือว่าเป็นหลิงกับน้องออม คืออะไรล่ะนะใช้คำว่าเขาเป็นแฟนกันป่ะ เนาะน้องออมก็บอกใช่ใช่ใช่ตอนแรกน้องออมบอก feel แฟนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่หลิงบอกเขาเป็นแฟนกันป่ะน้องออมก็ใช่ใช่ใช่เขาเป็นแฟนกันมา ไม่รู้สิใครจะรู้ล่ะคะก็ต้องบอกก่อนว่าถ่ายในรูปแบบไหนล่ะถ่ายในบทบาทไหนคะคุณถ่ายในโรไหน ถ้าบอกได้ก็นะนั่นล่ะค่ะก็เรียกได้ว่า ใครสั่งซื้อไปบ้างคะหนังสือเล่มนี้เสียดายเนาะส่งไปต่างประเทศไม่ได้คืออย่างที่บอกโอ้โหเล่มหนาปัก ก็มันเล่มละพันกว่าบาทอะคุณมันก็ต้องหนาปักอย่างเงี้ยเสียดายค่าส่งเลยแพงไปนิดแต่อยากให้พิมพ์เผื่อๆหน่อยนะช่อง3นะแล้วไปวางขายในหน้างานแฟนมีตที่กรุงเทพก็ได้ นะคงไม่ต้องถึงขั้นแบกไปเมืองนอกแฟนมีตเมืองนอกหรอกมันหนักใช่ไหมเดี๋ยวเปลืองน้ำหนักโหลดเอาแฟนมีตในไทยนี่แหละนะหรือไม่นะเอาจริงถ้า photobook มันจะขายดีเอว่าเมืองนอกเขาซื้อคือแต่พูดถึงนะตอนนี้ทำธุรกิจก็เดาใจยากเนอะเพราะว่าพี่หลิงก็น้องออมด้วยเนอะก็ไปถ่ายแบบนิตยสารหัวจีนก็เยอะคราวนี้ถ้ามันเป็นอะไรที่พิเศษกว่านิตยสารหัวจีนอะ คู่กันเอาจริงนะเอเคยเห็นนะแต่ยังไม่รู้ว่า marketing อย่างนี้ยังใช้ได้ไหมนะสมัยก่อนอะอย่างสมมติถ้ามีภาพยนตร์เรื่องไหนดังอะนะหนังโรงนะสมัยก่อนอะหนังโรงสมัยยังไม่มี Netflix นะ ถ้าดังมากๆคือแต่ก่อนหนังฮอลลีวูดหนังอะไรอย่างเงี้ยพอมันดังอ่ะเขาจะทำออกมาเป็นเล่มๆเลยเป็นคล้ายๆ photobook อย่างนี้แหละแล้วก็รวบรวมฉากประทับใจที่แบบติดตราตรึงใจแล้วทำออกมาเป็นเล่มๆขายอ่ะเสียดายนะจริงๆอ่ะใจซ่อนรักของเนี่ยพี่หลิงกับน้องเอิญอะไรล่ะพี่หลิงน้องเอิญอะไรเอเช็คจะเมินพี่หลิงกับน้องออมนะคะตอนนั้นที่ใจซ่อนรักอ่ะเพิ่งจบน่าจะทำเป็น photobook ออกมาขายเลย ในธีมของใจซ่อนรักนะ จะเป็นหน้าแบบตอนเค้นอารมณ์ตอนหัวเราะหยอกล้อกันอะไรขายได้เอเชื่อว่าขายได้ตอนนั้นน่ะกำลัง crazy ขั้นสุดเลยล่ะ คราวนี้ไม่เป็นไรเรื่องผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยนะมันแล้วมาขายตอนนี้มันก็ไม่ได้แล้วกระแสมันซาซาไปแล้วนะอาจจะได้ไม่เท่าที่หวังแล้วมาเรื่องใหม่นี่แหละพี่ตะวันกับน้องไอร่าถ้าช่อง3นิดนึงนะทำ photobook ออกมาขายนะไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นภาพสวยๆ moment สวยๆอ่ะพอหนังสมมตินะซีรีส์ on ไปจบปุ๊บวางขายเลย photobook นะ photobook ของซีรีส์เรื่องนี้นะไม่ใช่ photobook Story of Us ที่น้องหลิงน้องออม ถ่ายทำที่ขายเล่มละ1,000 กว่าบาทอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้จะเป็นบทบาทของนั่นแหละเรื่องเนี่ย นะพี่ตะวันกับน้องไอล่าล้วนๆแล้วแบบเอาแต่ฉากเด็ดๆฉากที่แบบประทับใจคนดูอะไรเชื่อว่าเอาจริงป้าถึงจะคิดว่าแบบคนเขาก็หาดูภาพพวกนี้ได้ตามเน็ตแต่จริงๆอ่ะถ้าคนที่รักที่ชอบจริงๆเขาก็อยากจะจับอะไรที่เป็นหนังสือมันจับต้องได้เป็นรูปธรรมอ่ะ นะคะอ่ะตีว่าสมมุตินะ ไม่ต้องหนาขนาด Story of Us อันนี้ก็ได้อะสมมติลดทอนมาหน่อยครึ่งหนึ่งอะ500กว่าบาทเขาก็ซื้อ เอว่าขายได้นะ เตรียมไว้ได้เลยนะ ไม่ต้องรอว่าหนังถ่ายเสร็จแล้วมาค่อยทำแบบทำเลยค่ะเราจะได้ค่อยๆเก็บภาพไปเลย เพราะตอนนี้น้องกำลังถ่ายทำกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาซื้อ เอว่าเขาซื้อ ให้ดีนะทำเป็น2ภาษา เอไม่แน่ใจว่า Story of Us Photo Book อันเนี้ยพอเปิดออกมามันมีหนังสืออะไรด้วยหรือเปล่าตัวหนังสือนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เราก็เลียนแบบเลย ก็ไม่ต้องมีตัวหนังสือก็ดีก็ประหยัดไม่ต้องไปทำซับทำอะไรให้ยุ่ง แต่ถ้ามีตัวหนังสือบรรยายหรืออะไรอีกอะก็ต้องแปลซับด้วยนะ อย่างน้อยต้องเป็นอังกฤษ อย่างน้อยๆต้องเป็นอังกฤษ ทำได้ขายเถอะนะ เล่มละ500บางหน่อยก็ได้ เขาซื้อจริงๆ เอกคิดว่ายังขายได้นะ รีบทำเลยนะ อย่ารอให้หนังจบแล้วก็ปล่อยให้ล่วงเลยผ่านไปอีก อาจจะเป็นไปได้ว่าพนักงานช่อง3ไม่พอแล้วอะเนอะไม่รู้ไปอะไรกัน แต่จริงๆอะตรงเนี้ยมันมีความเป็นไปได้เลยว่ามันขายได้อะหนังสือโฟโต้บุ๊กของ เพียงเธออะเสียดายถ้าจะพลาดอีกนะ คือถ้าเสียดายถ้าจะไม่ทำนี่ถ้าแบบไม่ติดกลัวถูกจับติดคุกเรื่องลิขสิทธิ์เอจะทำเองนี่แหละ รวบรวม <laughs> ไม่ได้หรอกมันจะต้องเป็นภาพอะไรที่ ช่อง3ต้องเก็บเอาไว้อย่างดีเลยอ่ะในแฟ้มของตัวเองอ่ะจะไม่เอาออกมาถ่ายทอดทางเน็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาจริงหรือว่าจะมีซ้ำกันบ้างกับที่ออกมาทางเน็ตก็ได้อ่ะแฟนๆเขาก็ยังอยากจะ หยิบอยากจะจับอยากจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะขอให้ทำเฮ้อะแต่เอว่าไม่ทำ <laughs> นะคะเอว่าไม่ทำอาจจะมองไม่ขึ้นนะรายได้เท่านี้อาจจะมองไม่ขึ้นเอคาดว่าอย่างนั้นนะก็ให้แต่อีกแล้วครับท่านก็เสียดายโอกาสเล็กๆน้อยๆอย่าไปที่เขาเคยบอกไงอาจจะมาสุภาษิตอีกแล้วอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาแต่ก็อย่างว่านะ มันทำได้จริงๆอ่ะโอ้แต่ เป็นไงคะมีใครเดี๋ยวนะเอจะไม่ได้ว่ามันปิดขายวันไหน Story of Us เนี่ย Pre-order อันเนี้ย เนาะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอ้ยจำไม่ได้แล้วว่าจำได้ว่ากลางเดือนนี้แหละก็ไม่รู้ว่ายอดขายเป็นยังไงนะแต่แบบ ถ้าให้เมืองจีนเหรอเป็นคนทำ marketing ของใส่ยอดทะลุทะลวงอีกอะ นะ จริงๆน้องเขาตอนเนี้ยเหมือนหัตถ์ทองคำ หัตถ์พระเจ้านะจะเสกอะไรจะปั้นอะไรก็ได้เลยอะแต่เชื่อมะเวลาโอกาสทองอย่างเนี้ยมันมีไม่นานนะคะถ้ามันมาแล้วก็ต้องที่พี่หลิงเคยบอกอะใช่เลยพี่หลิงเคยบอกว่า ไม่อยากให้โอกาสผ่านมาแล้วก็ผ่านเลยไปประมาณนี้นะไม่เป๊ะอะแต่พี่หลิงพูดประมาณนี้แหละถ้าโอกาสมาแล้วก็ไม่อยากให้ผ่านเลยไป พี่หลิงโคตรแบบ นั่นแหละนั่นแหละนะ เอาพี่หลิงเป็นไอดอลได้เลยอ่ะเป็นตัวอย่างเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างทางด้านความคิดนะ พูดเหมือนเป็นผู้ใหญ่มากแต่จริง ๆ พี่หลิงยังไม่ถึง 30 เลยนะคุณ คิดได้ขนาดนี้ประสบการณ์ชีวิตก็คงมีมาระดับหนึ่งแหละนะอ่ะก็คลิปนี้ใครมี reaction หรือว่าอยากจะแสดงคอมเมนต์ความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ reaction photobook ของน้องอันนี้เวอร์กันไหมเอก็เวอร์นะเฮ้ยเดี๋ยวนี้น้องเขาเสิร์ฟกันเลยเว้ย แล้วน้องออมก็ใช้เองนะว่า she serve she serve นะหมายถึงว่าพี่หลิงเสิร์ฟละมั้งอ่ะก็มาคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ฟันเหยินเหรอไม่ใช่ <laughs> อยากฟันเหยินกันไหมล่ะ เออ อาจจะบอกว่าอยากฟันเหยินก็ได้นะ ถ้าเป็นพี่หลิงน้องออมขอฟันเหยินก็ได้เดี๋ยวไปจัดเองอะไรก็ว่าไปไม่รู้ล่ะอ่ะก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านละกัน มีคอมเมนต์ความคิดเห็นอะไรใต้ล่างเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ